สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ Profender กำลังอยู่ใน Ora Good Cat อยู่นะคะ ตอนนี้เรามาทำอะไรคะ
ก็ตอนนี้ก็ทดสอบอาช่วงล่างของ Profender ที่เราทำเป็นเป็น prototype ออกมา
ค่ะ เราจะออกมาในรุ่นฟิตเนาะ
จริง มารุ่นฟิตก็ในรุ่นฟิตเนี่ยก็คือเป็นโช้คปรับน้ำหนักได้ สิบหก ระดับ
ทั้ง
คือคือจริงๆเนี่ยรถตัว Ora คันนี้ตอนที่ซื้อมาใหม่เนี่ยออกมาเนี่ยเป็นรถที่น่าขับเพราะทรงข้างนอกสวยมากๆ แต่เวลาขับจริงแล้วเนี่ยรู้เลยปัญหาของ Ora เนี่ยคือช่วงล่างหลังเนี่ยแข็งค่อนข้างจะแข็งมาก แต่ตัวหน้าเนี่ยพอจะไหว แต่ถ้าถ้าทำสั่งทันทีเราก็ควรจะเซ็ตทั้งหน้าหลังให้มัน match เราก็เลยทำ อาร์ แอนด์ ดี แล้วก็มาทดสอบตอนนี้คือขั้นทดสอบแล้ว ว่าเป็นยังไงตอนนี้ความพอใจเนี่ยก็ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ คิดว่าไปปรับจูนนี้หน่อยก็น่าจะดีแต่แต่ปกติเนี่ยเวลาทำ อาร์ แอนด์ ดี แล้วเนี่ยเราจะไม่ได้ขับระยะสั้นๆแค่ ห้า นาที สิบ นาที เราใช้เวลาขับนาน
ครับ
อย่างเมื่อวานแบงค์ได้ขับไปกี่ชั่วโมง
ก็ ก็ขับแต่ละครั้งก็ขึ้นขึ้นอยู่กับระยะทางครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้อยร้อยกิโลก็ระดับเป็นชั่วโมงถึงสองชั่วโมง
อ่าวันนี้วันนี้เราก็เลยมาขับต่อ
อ่าใช่
เพราะเราจะต้องทดสอบกับถนนหลาย ๆ แบบ คือถนนลาดยาง ถนนที่เป็นคอนกรีตแตก ถนนที่เป็นลูกคลื่นต่าง ๆ เนี่ย รวมทั้งลูกระนาดที่เวลาคนชาวบ้านทั่วไปเนี่ยจะทดสอบจากลูกระนาด อันนี้ก็ทดสอบทุกอย่าง แต่ที่สำคัญคือเราจะต้องทดสอบเวลาขับ กับผู้โดยสารที่นั่งเนี่ยกับคนขับเนี่ยต้องขับนานๆสองสามชั่วโมงขึ้นไป
ครับ
เราจะทดสอบว่าช่วงล่างที่เราเซ็ตบางทีเราเราบอกว่าหนึบหนึบดีในการขับเกาะถนนเนี่ยแต่เวลาถ้าช่วงล่างแข็งเกินไปเนี่ยขับระยะยาวก็จะเกิดความล้าจากความสั่นสะเทือนในรถ มันเราก็ต้องทดสอบจริงๆว่าถ้าขับไปสองสามชั่วโมงเนี่ยมันจะเกิดความล้าไหมเดี๋ยวเราก็เลยตอนนี้ก็เลยในช่วงขับกลางวัน เพื่อจะทดสอบระยะไกลๆหลายๆหลายๆชั่วโมงเลยขับเป็นหลายร้อยกิโลเลย ดูว่านั่งมาแล้วเทียบกับรถ บี เอ็ม รถยุโรปเนี่ยมันเกิดความล้ายังไง ก็
แต่ตอนนี้ถ้านั่งนั่งอยู่ข้างหลังนะ ความนุ่มมาแล้วนะคะ
อ่าครับ
ความนุ่มมาแล้ว ทีเนี้ยไอ้สิ่งที่ยากของเราคือ การที่เราจะรู้ว่าค่ากลางของเราก็คือเบอร์แปดแปดเนี่ย ทุกคนชอบไหม จริง ๆ แล้วมันจะต้องแบบว่านั่งกันหลาย ๆ คนหลาย ๆ แบบ เพื่อที่แบบว่าลองลองบอกบอกได้ว่าเบอร์เบอร์กลางที่เราปรับไว้แล้วเนี่ยมันดีไหม แต่ส่วนตัวเนี่ยที่เคยนั่ง
ครับ
Ora Good Cat อยู่ทุกวันทุกวันอะไรอย่างเงี้ย ด้านหลังเนี่ยความนุ่มมาเรียบร้อยแล้ว อันนี้ปรับอยู่ที่เบอร์แปดแปดจริง ๆ แล้วเราก็ยังสามารถปรับปรับลงได้อีกอะนะคะ
ใช่ ก็คือปกติเราก็เซตเบอร์แปดแปดเนี่ยสำหรับคนขับถนนทั่วไป แต่ถ้าคนไหนแบบเป็นขาซิ่งสายมุดอะไรเงี้ยก็อาจจะปรับไปเบอร์สิบเบอร์สิบสองอันนี้แล้วแต่ความชอบ แต่คนไหนชอบทางนุ่มนวลเนี่ยอาจจะเบอร์แปดที่เราเซตไว้กลางๆเนี่ยก็ลงมาเบอร์หกก็จะนุ่มนวลขึ้นไปอีก อันนี้ก็เลือกตามความชอบใจ แต่เราก็หลายๆคนคือบางคนเนี่ยปรับไปปรับมาหลง เราก็แนะนำบอกว่าปกติเนี่ยเราเซตมาเบอร์แปดแปดเนี่ยเป็นค่าที่เราเซตเอาไว้ที่มาตรฐานคิดว่าขับได้ทุกถนนงั้นเวลาที่หลงหลงทางแล้วเนี่ยไม่รู้จะไปทางไหนก็กลับมาที่แปดแปดเหมือนเดิม แล้วก็ค่อยเริ่มเปลี่ยนใหม่ตาม
ค่ะ
feel แต่ละคน แต่คันนี้พิเศษเนี่ยคือหลังจากเนี้ยหลังจากทดสอบช่วงล่างผ่านผ่านแล้วเนี่ย คิดว่าเราจะไปแต่งเป็นรถต้นแบบ คือไปเปลี่ยนแม็กกับเปลี่ยนยาง ให้จัดทรงเพราะ โช้ค Profender อันนี้ตัวฟิตแซเนี่ยนอกจากปรับช่วงล่างให้นุ่มลงแล้วเนี่ยเราทำให้โหลดได้โหลดได้เท่าไหร่นิ้ว
โหลดได้ ครับก็ตัวนี้ดีไซน์ไว้เป็นใช้งาน standard ก็ได้แล้วก็โหลดได้ถึง หนึ่งจุดห้า นิ้ว ซึ่ง
อ่า
เป็นระยะที่ใช้งานเหมาะเหมาะสมโหลดและยังใช้งานได้โดยที่ไม่ขูดพื้นไม่ติดซุ้มอะไรอย่างเงี้ยครับ
นุ่มไหมคะ
ครับก็รักษาความนุ่มไว้
รักษาความนุ่มเหมือนเดิม
ไว้เหมือน standard ซึ่งจะเป็นรถโหลดที่ยังวิ่งได้นุ่มอยู่แต่ ใช้งานได้ใกล้เคียง standard ครับผมซึ่งจะไม่มีความความกระด้างเพราะว่าโช้คตัวนี้เราดีไซน์ออกมานอกจาก ปรับน้ำหนักได้ถึง สิบหก เบอร์ แล้วก็สามารถสไลด์กระบอกปรับโหลดได้โดยที่เราไม่ต้องไปยุ่งช่วงชัก สูญเสียสูญเสียช่วงชักกับการโหลดเลยครับผม
ครับก็คือจริงๆหลักการหลักการของการโหลดมันมีหลายวิธีหลายค่ายบางคนก็จะใช้การปรับเลื่อนจานสปริง ใช่เลื่อนจานสปริงก็จะเป็นเป็นการปรับ preload ของสปริงมันเวลาเราปรับสปริงสูงขึ้นไปเนี่ย preload สปริงสูงขึ้นไปเนี่ยค่าความเค้นสปริงก็จะสูงช่วงล่างจะจะแข็งแต่ของเราใช้วิธีการวิธีการสไลด์กระบอก สไลด์กระบอกกับตัวกับตัว strut เพราะฉะนั้นระยะ เคลื่อนไหวของแกนโช้คเนี่ยยังเท่าเดิม แต่เราย่อของความสไลด์กระบอกเนี่ยให้ความยาวรวมของของโช้คเนี่ยสั้นลงก็คือทำให้โหลดโดยที่ว่า ค่าความหนัก ความเค้นของสปริงไม่เปลี่ยนงั้นคนที่ไปโหลดเนี่ยไม่ต้องกังวลว่าไปโหลดแล้วช่วงล่างจะแข็งอะไรเงี้ยไม่เป็นสำหรับการออกแบบของเราเนี่ยจะไม่แข็งได้ได้ความหนึบเท่าเดิมแต่ข้อดีของการโหลดเนี่ยก็คืออ่าลมใต้ท้องรถเนี่ยกับความสูงของรถเนี่ยลดลง
ครับ ซึ่ง
ก็จะทำให้การเกาะถนนค่อนข้างจะดีกว่า
ครับ
แล้วก็ได้ทรงที่สวย อันนี้เป็นข้อดีของตัวนี้ครับ
ครับ ครับ การการโหลดการโหลดรถลงมามันก็จะ นิ่งขึ้นแล้วข้อดีสำหรับโช้คตัวเนี้ยมันก็จะแบบดีกว่าพวกที่ใส่สปริงโหลดแต่ช่วงแต่อ่าการใส่สปริงโหลดอ่ะมันจะทำให้ตัวโช้คเสียช่วงชักซึ่งอ่า stroke อ่ะมันก็จะค้ำค้ำค้ำกันแต่รถเตี้ยลงจริงแต่โช้คตัวเนี้ย โหลดลงมาโดยที่ทำโช้คสั้นได้โดยที่ไม่สูญเสียช่วงชักเพราะว่า ความนุ่มก็ยังเหมือนเดิมแล้วก็การที่โหลดรถลงมาข้อได้เปรียบจาก รถ standard คืออาการโคลงจะน้อยลงการโยกก็ยังมั่นใจขึ้นแต่ความนิ่มนวลยังอยู่เหมือนเดิมครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราคิดว่าเราจะ final น่ะน้ำหนักตัว แปดสิบแปด เนี่ยได้ภายในอาทิตย์หน้า แล้วคิดว่า Product จริงๆอ่ะจะออกมาสู่ท้องตลาดได้สักเมื่อไหร่อะค่ะ
ก็ตอนนี้ ถ้าเป็น prototype ตัวนี้ออกมา ผลิตเป็นการ test แล้วเนี่ยตอนนี้คิดว่าใน production เนี่ยน่าจะมีบางส่วนที่เตรียมชิ้นส่วนไว้แล้ว ก็คงใช้เวลาไม่เกินไม่ควรจะ คิดว่าไม่เกินหนึ่งเดือน ประมาณหนึ่งเดือนแต่ถ้ามีความล่าช้าเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องสถานการณ์โควิดอาจจะเป็นเรื่องชิ้นส่วนซัพพลายเออร์ที่บางรายอาจจะเข้ามาไม่ทันเรา ก็บวกลบอาจจะประมาณสักสัปดาห์หนึ่ง คิดว่าจะได้เห็นโช้คออกไปวางขายนะครับ
ค่ะ ใน Ora Good Cat เนี่ย Profender ตั้งใจมากเลยเพราะว่าจองเป็นรายแรกๆของของประเทศเลยเนาะ ของแถวนั้น
ก็คิดว่ายังไม่มีค่ายไหนที่จะทำเพราะเราตอนนั้นที่เราออกเป็นตัวอ่า Haval เอช หก ออกไปก็ถูกใจกับคนผู้ใช้มากเพราะปรับข้อด้อยของ เอช หก ที่เป็นรถที่ดีแต่ช่วงล่างออกจะเป็นทางนุ่ม
นุ่มย้วย
นุ่มเกินไปสำหรับสำหรับรายที่ต้องการขับเร็วเนี่ยเราก็ปรับให้ถูกใจกับคนที่ใช้
ครับ
เอช หก ไปแล้วคราวนี้กลุ่มก็ได้ได้คำ request จากลูกค้าที่ใช้ Ora บอกว่าเมื่อไหร่จะมีโช้คสำหรับ Ora มาบ้างอะไรอันนี้เราทำให้แล้ว
อ่าค่ะ
รอรอกันนิดนึง
ค่ะคิดว่าไม่นานเนาะ
อ๋อไม่นานไม่นานเพราะเราเตรียม
ยังไง
production มาแล้วตอนนี้
ยังไงแฟนคลับอดใจรอด้วยมีอะไรฝากถึงไหมคะตอนนี้
ครับ
ก็ถ้าเกิดใครอ่ะยังเป็นแฟนคลับ Profender อยู่เนาะทั้งรถกระบะรถเก๋งมอเตอร์ไซค์ตอนนี้เรามีทำพวกโช๊คอัพเก่งที่เป็นอัปเกรดมาแล้วคือเราก็จะเน้นความนุ่มนวลเป็นหลักเนื่องจากถนนเมืองไทยอ่ะ
อ๋อก็ ก็ก็ฝากก็ฝากฝากพันธมิตรของเราเกี่ยวกับยางกับแม็กเผื่อมีแม็กมียางสวยๆแนะนำมาเราจะแต่งคันนี้เป็นต้นแบบ
เป็นแบบนี้ ค่ะ ค่ะ
แต่งให้สวยเลยคือ Ora เป็นต้นแบบว่าจัดทรงออกมาเป็นสวยยังไง
ค่ะแล้วก็มีความนุ่มนวลแฝงอยู่ในนั้นเนาะไม่ต้องกังวลว่ามันจะกระด้างเพราะว่าของเดิมเนี่ยมันกระด้างอยู่แล้วอย่างเราคงไม่ทำให้มันกระด้างขึ้น
ครับ ใช่ ใช่ อันนี้อันนี้ดีดีแน่นอนการันตีว่าเราปรับให้นุ่มนุ่มดีแน่นอน
ครับผม ครับ
ค่ะค่ะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ